สมเด็จพระจักรพรรดินีมิจิโกะแห่งญี่ปุ่นทรงให้ความเคารพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชดั่งพระเชษฐา หนังสือพิมพ์อาซาฮีชิมบุนของญี่ปุ่นรายงานว่าในจดหมายที่สมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะทรงเขียนตอบคำถามสมาคมผู้สื่อข่าวประจำสำนักพระราชวังของญี่ปุ่นเนื่องในวันพระราชสมภพ แปดสิบสอง พรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมามีใจความสำคัญส่วนหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า ในคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคมข้าพเจ้าได้ทราบข่าวที่น่าเสียใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์มีพระชนมายุมากกว่าข้าพเจ้า หกถึงเจ็ด ปี และทรงมีพระมหากรุณาธิคุณดูแลข้าพเจ้ามาโดยตลอดดุจดั่งพระเชษฐานับตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าอายุได้ราว ยี่สิบ ปี สมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะยังทรงเขียนในจดหมายด้วยว่าข้าพเจ้าได้รับทราบข่าวการประชวรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเคยคาดหวังว่าจะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์อีกครั้ง นอกจากนี้ยังทรงเขียนแสดงความเสียพระราชหฤทัยอย่างสุดซึ้งอีกครั้ง ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และปวงชนชาวไทยด้วย ทั้งนี้ราชวงศ์ไทยกับญี่ปุ่นมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า โดยสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะของญี่ปุ่นเสด็จเยือนไทยถึง สาม ครั้ง ขณะที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จเยือนญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยหก ซึ่งขณะนั้นสื่อญี่ปุ่นรายงานว่าพระองค์ทรงคุ้นเคยกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเป็นอย่างดีทั้งที่เป็นการเสด็จเยือนครั้งแรก